วัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เพชรอยู่บนรถแท็กซี่แล้วนะคะ มีเพื่อนๆชาว YouTube นะคะ ส่งข้อความมาให้เพชรให้เพชรไปที่นี่ เพชรก็เลยแต่งตัวแล้วก็อยู่บนรถแท็กซี่เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าย่านนี้ Pondok Indah มีอะไรน่าสนใจมากค่ะ ไปกันเลยค่ะ เพชรเริ่มต้นจาก เมกาคุนิงันนะคะ เส้นทางเป็นอย่างนี้เลย วันนี้เป็นเช้าวันเสาร์นะคะ เกือบเที่ยงแล้วค่ะเพื่อนๆ ผู้คนก็เริ่มออกมาแล้ว รถแน่นนะคะ แต่ก็ยังขับไปได้เรื่อยๆค่ะ จ้า
Uh-huh.
One
One, yeah. Go.
Two where where is two?
Two, no, over there. Uh,
Ah, and then
uh, behind uh, three.
three
Yeah.
and over there.
And over there, uh, go- golf, golf, golf course over there.
Oh, okay, there are three tiga.
Uh, three, huh? Tiga.
โอเค เพื่อนๆค่ะ ตอนนี้เพชรมาถึงแล้วค่ะ แล้วเพชรก็เซอร์ไพรส์มากเลย เพราะว่าคนขับแท็กซี่บอกว่า คุณจะไป Pondok Indah หนึ่ง สอง หรือสาม แต่เพชรก็บอกฮะ มีสามเลยเหรอ อันที่เพชรยืนนี่ยืนอยู่นี่เป็น Pondok Indah หนึ่งค่ะ แล้วแท็กซี่ก็บอกว่ามีฝั่งขนูนนะคะ แล้วก็ด้านหลังของเราค่ะ แล้วซ้ายมือสุดนู่นเลยนะคะ โอ้โห เป็นสนามกอล์ฟค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ปัญหาของเพชรก็คือไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนก่อนเลย อ่า มี shuttle bus service ด้วย <laughs> อ๋อ ดีจังเลย เอาอย่างนี้ละกัน เพชรเริ่ม Pondok หนึ่งก่อนเลยกัน ไปด้วยกันเลยค่ะ พอเริ่มเดินเข้ามานะคะ สิ่งแรกที่เห็นเลยก็คือที่ล้างมือ ล้างได้ไหมเนี่ย อ๋อ Have to step on ต้องเหยียบตรงนี้นะคะเพื่อนๆ อ่ะ ไม่ต้องเปิดก๊อกตรงนั้นแล้วนะ เหยียบตรงนี้ อ่ะลอง โอ้โห น้ำแรงมาก <laughs> ดีจังเลย one and ตรงข้ามนู้น two and then อ่า สามสะ this one or over there over there อ่า terima kasih <laughs> <laughs> ไปอันหนึ่งก่อนเลย เข้ามาก็เจอเคาน์เตอร์นะคะ เจอร้านอาหาร เดินเข้ามาด้านในนิดหน่อยนะคะ ก็เจอร้านนี้เลยซูเปอร์มาร์เก็ตฮีโร่ค่ะเพื่อนๆ เคยได้ยินเพื่อนๆหลายท่านพูดถึงฮีโร่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะว่าของด้านในมีแต่ของมีคุณภาพ ตอนนี้กำลังขึ้นไปชั้นสองนะคะ ตอนนี้ก็คือสับสนไม่รู้จะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวายังไงดีเลยเพื่อนๆ เพราะว่าห้างใหญ่มาก ตอนนี้เพชรขึ้นมาชั้นสองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ ในความรู้สึกเหมือนห้างจะมีชั้นหนึ่งชั้นสอง สามชั้นนะคะ ใน Pondok Indah Mall หนึ่ง โอ้ จะมีโชว์ด้วย ว้าว จากการที่ดูนะคะ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด จะมีโชว์ เซเว่น พี เอ็ม เป็นการโชว์ผาดโผนค่ะเพื่อนๆ ยืนอยู่ชั้นสองแล้วนะคะ ร้านอาหารมากมายเลย ใหญ่มากค่ะ ตรงหน้าเรานี่ก็เป็นร้าน Electric Electronic City นะคะ ร้านเบเกอรี่ ว้าว ร้านกระเป๋าค่ะ เดี๋ยวเพชรจะลองขึ้นไปชั้นสามดูนะคะว่ามีอะไรน่าสนใจ ชั้นสามของ Pondok Indah หนึ่งค่ะ อู้ น่าตื่นตาตื่นใจนะคะ ขนลุกอยากช้อปปิ้งขึ้นมาทันทีเลย ขึ้นมาด้านหน้านี่ก็เป็น Phoenix Sport Asia ค่ะ ว้าว สำหรับคนมองหาชุดออกกำลังกายนะคะ ก็สามารถมาที่นี่ได้เลย เดี๋ยวจะลองเดินไปทางขวามือค่ะว่ามีร้านอะไรมีอะไรน่าสนใจที่นี่ ตรงหน้าเรานะคะก็มีเปียโนค่ะ ตั้งอยู่หนึ่งตัวแสดงว่ามีช่วงเวลาที่มีคนเล่นเปียโนนะคะ สิ่งที่ชอบมากเลยนะคะของห้างนี้ก็คือเพดานทำเป็นกระจกค่ะ กระจกใสแสงแดดส่องถึง ก็เลยทำให้ห้างดูสว่างสดใสนะคะ เดินมาตรงนี้มาเจอร้านอาหารนี้ค่ะ น่าสนใจ สเต็ก ทเวนตี้วัน ค่ะเพื่อนๆ ว้าว หน้าตาดูดีมากเลยค่ะ ชั้นล่างก็ขายรถค่ะ ชาบู ตอนนี้เพชรเดินอยู่ชั้นสามของ Pondok Indah หนึ่งนะคะเพื่อนๆ เห็นร้านอาหารด้านข้างแล้ว แล้วก็ด้านขวานู่น หิวเลยค่ะเพื่อนๆ นี่คืออะไรอ่ะ ตู้ชาร์จค่ะ สามารถชาร์จมือถือได้ ตรงนี้ก็เป็นโซนเสื้อผ้านะคะ แบรนด์ เดี๋ยวก็จะลงไปข้างล่างค่ะเพื่อนๆ ไปดูกัน โอ้ บันไดเลื่อนเยอะค่ะ ไอศกรีม โอ้โห ตอนนี้เพชรยืนอยู่ในโรงหนังค่ะเพื่อนๆ ข้างๆนี้เองเสียงดังหน่อยนะคะ ซื้อตั๋วค่ะ มีข้าวโพดป๊อปคอร์น มาดูซิว่ามีหนังอะไรเข้าตอนนี้ อยากดูหนังซะแล้ว ด้านหลังของเพชรเนี่ยแหละค่ะ ก็คือโรงหนังของ Pondok Indah หนึ่ง ไปค่ะ เดี๋ยวเพชรจะลงบันไดเลื่อนตรงนี้นะคะ เพื่อจะลงไปสู่ด้านล่าง เพราะว่าห้างมีแค่สามชั้นค่ะ ตอนแรกนะคะ จะตัดสินใจลงไปข้างล่างค่ะ แต่ว่าพอจะลงปุ๊บเห็นด้านขวามือค่ะ เป็นเมืองโซโกนะคะ จากที่เพชรเห็นซ้ายขวาหน้าหลัง น่าจะเป็นร้านอุปกรณ์อิเล็กทริกค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มีร้านขนมด้วยนะคะ เขียนว่าเป็นสกายวอล์ก โอ้ จริงๆด้วย เพื่อนๆ นี่คือสกายวอล์กค่ะ อ่า เพื่อนๆคะ ตอนนี้เพชรยืนทางเชื่อมระหว่าง Pondok Indah หนึ่งนะคะ ที่ตอนแรกเพชรยืนอยู่ข้างล่างนั้นเลย มาถึงแท็กซี่ แล้วตอนนี้เพชรกำลังจะข้ามไป Pondok Indah สองค่ะเพื่อนๆ เป็นสกายวอล์กทางเชื่อมต่อค่ะ ถ้าเราจะไปห้างฝั่งตรงข้ามเราข้ามสกายวอล์กตรงนี้ได้เลย ว้าว เจ๋งสุดๆ มาดูกันค่ะ บรรยากาศสกายวอล์ก อู้ เหมือนกับว่าสกายวอล์กจะมีสองฝั่งนะคะเพื่อนๆ จะมีฝั่งนู้น แล้วก็ฝั่งที่เพชรยืนอยู่นี่ ว้าว
ดีจังเลยค่ะ คนไม่ต้องไปเดินข้ามถนนนะคะ จะไปห้างสามารถ connect ด้วยสกายวอล์กแบบนี้
เจ๋งค่ะ ตอนนี้เพชรก้าวเข้ามาใน Pondok Indah สามแล้วนะคะ พี ไอ เอ็ม สาม Pondok Indah สาม ตึกสามก็มีโรงหนังเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ มีร้านอาหาร แต่เพชรขึ้นไปดูร้านอาหารค่ะ นี่คือ Pondok Indah สามค่ะเพื่อนๆ การตกแต่งออกแบบแตกต่างกับ Pondok Indah หนึ่งมากเลยค่ะเพื่อนๆ จากสไตล์ที่เห็นตอนนี้ก็เหมือนกับว่าเป็นสไตล์ยุโรปหน่อยๆนะคะ มีรูปปั้นเป็นรูป ม้าค่ะ แล้วก็สิงโตค่ะเพื่อนๆ รูปปั้นนะคะ เป็นม้า เรียกว่าม้าอะไรนะคะ ในเทพนิยายอะค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มีสิงโตค่ะ เพื่อน ขวามืออาหารจีนนะคะ ตรงหน้าอาหารญี่ปุ่น ว้าว น่าสนใจค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็แยกมาทางซ้ายมือนะคะ ด้านหน้าเห็นป้ายคำว่า Food Court ว้าว น่าสนใจค่ะ เพื่อนๆคะ นี่คือสิ่งที่น่าสนใจมากๆของ Pondok Indah จากที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้นะคะ ว่าไม่น่ามีอะไรน่าสนใจใช่ไหมคะ ตรงนี้ยังไม่มีอะไรน่าสนใจใช่ไหมคะ เดี๋ยวเพชรจะถ่ายชัดๆให้เห็นการออกแบบนะคะของ ห้างนี้จะเป็นสไตล์คลาสสิกนะคะ เทพนิยาย ดูได้จาก การออกแบบของบันไดเลื่อนนะคะ แล้วโครงสร้างนี้ที่เพชรกำลังยืนอยู่ เป็นสะพานข้าม ห้างค่ะ จากด้านขวาไปด้านซ้าย มาดูการออกแบบตรงนี้ค่ะ น่าสนใจมากเลย ตอนนี้เพชรเดินมาถึง South Skywalk ชั้นสองนะคะ ไปดูกันค่ะ ว้าว เห็นป้ายคำว่า Water Park แล้วค่ะเพื่อนๆ
ตอนนี้นะคะเพชรเดินมาถึงทางแยกแล้วระหว่างเมโทรมอลล์กับ Water Park เพชรเลือกไปอันนี้ค่ะ Water Park Pondok Indah ไปดูกันว่ามีอะไรในนั้น สะพานตรงหน้าเนี่ยแหละค่ะเพื่อนๆที่เพชรเดินข้ามมานะคะ ตอนนี้เพชรก็เลาะมาทางซ้ายค่ะ เห็นสะพานเดินลงไปบัสเวย์นะคะ
ตอนนี้เพชรเดินอยู่ในโซนของ Water Park นะคะ แต่เพชรยังไม่เห็นว่า สวนน้ำอยู่ตรงไหนเลย อู้ สงสัยจะอยู่ชั้นล่าง เพราะตอนนี้เพชรอยู่ชั้นสาม เดี๋ยวจะลงไปข้างล่างค่ะ เพื่อนๆ ตอนนี้เพชรยืนอยู่หน้าสวนน้ำนะคะ รู้สึกว่าเหมือนจะต้องซื้อตั๋วนะคะ เพื่อจะเข้าไปสวนน้ำด้านหลัง มาดูกันว่าการซื้อตั๋วเป็นยังไงค่ะเพื่อนๆ ตรงหน้าเพชรนี้นะคะเป็น สวนน้ำค่ะเพื่อนๆ ว้าว คนไม่เยอะนะคะ ของก็สามารถนั่งรอได้โซนนี้นะคะ สระว่ายน้ำยาวจริงๆเลยค่ะเพื่อนๆ ด้านหลังนั่นก็เป็นเครื่องเล่นสนุกๆของเด็กๆค่ะ มีสไลเดอร์ด้วย เพื่อนๆคะ ตอนนี้เพชรยืนอยู่หน้า Water Park นะคะ ด้านหลังที่เพชรไปเดินมานะคะ เป็นเป็นห้างที่เพชรเดินมานะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เพชรจะไปสำรวจร้านอาหารอยู่ใกล้ๆนี้เอง อยู่ในสนามกอล์ฟไปดูกันเลยค่ะ ภายในนะคะก็จะขายสินค้าอุปกรณ์กอล์ฟทั้งหลาย